สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมิขาเข้านะคะ ซึ่งบินมาจากต่างประเทศค่ะ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นในวันนี้ไม่ได้ถ่ายทำเองค่ะ มีแขก วี ไอ พี ถ่ายทำมาให้ แล้วแขกท่านนี้ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งยังเป็นระบบ Test and Go อยู่ค่ะ บรรยากาศของสนามบินจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เครื่องกำลังบินลงที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เที่ยวบินวันนี้เป็นเที่ยวบินมาจากโดฮาค่ะ บินกับสายการบินกาตาร์นะคะ เขาบอกว่าเที่ยวบินในวันนี้เต็มค่ะ ลงจากเครื่องแล้ว แล้วก็เดินไปตามทางในสนามบินนะคะ มาถึงจุดคัดกรองค่ะ ตรงนี้บนเก้าอี้ทุกตัวจะมีฟอร์มให้เขากรอกค่ะ พอกรอกเอกสารเสร็จแล้วทุกคนก็เข้าคิวที่จะผ่านจุดตรวจหรือว่าจุดคัดกรองได้เลยค่ะ สิ่งที่เขาจะตรวจก็จะมี Thailand Pass นะคะ ใบจองโรงแรมคืนหนึ่ง แล้วก็หลักฐานว่าคุณได้ฉีดวัคซีนไปตรวจหาโควิดนะคะ ซึ่งผลจะต้องเป็นลบค่ะ ที่เห็นคนเยอะๆนี่คือมาจากไฟลท์เดียวนะคะ พอผ่านจุดคัดกรองมาได้สนามบินก็โล่งเลยค่ะ คือค่อนข้างเงียบมากๆเลย กำลังเข้าไปที่ด่านตมค่ะ หลังจากผ่านด่านตมแล้วก็รอรับกระเป๋าตามปกตินะคะ รับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยก็เดินออกผ่านศุลกากรได้เลยค่ะ พอผ่านศุลกากรมาได้ก็จะต้องมานั่งรอตรงนี้นะคะ รอคนที่จะมารับจากโรงแรมค่ะ ทางโรงแรมจะส่งรถมารับค่ะ พอถึงโรงแรมนะคะ ก็จะต้องตรวจหาโควิดค่ะ โรงแรมที่แขก วี ไอ พี ท่านนี้มาพัก คือโรงแรม โนโวเทล สุวรรณภูมินะคะ ห้องค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำแต่เงียบค่ะ ไม่มีคนเลย ถ้าผลตรวจออกมาเป็นลบ ก็คือสามารถเดินทางไปเที่ยวได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเป็นบวกก็ตามนั้นเลยนะคะ ก็จะต้องทำการกักตัวหรือว่าได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลค่ะ การตรวจโควิดที่โรงแรม ทางโรงแรมจะเป็นคนจัดหามาให้ตรวจนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ